รู้ไหมว่าการเคลื่อนไหวในมวยหย่งชุนสามารถเชื่อมโยงกับกฎของนิวตันได้อย่างไร มวยหย่งชุนไม่ได้เป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ที่เน้นความเร็วและความแม่นยำ แต่ยังอิงกับหลักฟิสิกส์พื้นฐานที่น่าสนใจด้วย หลักการของแรงปฏิกิริยาและแรงกิริยาในกฎข้อที่ สาม ของนิวตัน มีบทบาทสำคัญในท่วงท่าของหย่งชุน เมื่อทำการโจมตี การเคลื่อนไหวจะเน้นการใช้แรงที่น้อย แต่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการใช้แรงของคู่ต่อสู้กลับไปหาเขาเอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงพบว่าผู้ฝึกหย่งชุนสามารถลดแรงที่ใช้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการต่อสู้แบบอื่น ๆ นี่เป็นเพราะการใช้หลักฟิสิกส์ในการเคลื่อนไหวที่ช่วยกระจายแรงและลดการต้านทาน ลองนึกถึงเวลาที่เราผลักประตู การใช้แรงพอดีจะทำให้เปิดได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้พลังมากมาย เหมือนกับที่หย่งชุน ใช้การเคลื่อนไหวที่ประหยัดแรงแต่ได้ผลสูง การฝึกฝนเหล่านี้ไม่เพียงจะเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ แต่ยังเสริมสร้างความเข้าใจในหลักการทางฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันอีกด้วย